ว้า
สวัสดีคร
วสวัสดีครั
บผั
บ
ม
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าขยับอย่าขยุกขยิกเพราะว่าตอนนี้ทุกท่านกำลังดูรายการ อ้าว
<laughs> ทำไมอ่ะ
ให้คนดูอย่างเดียวเราไม่ต้อง
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ
ตกใจหมดเลย
กับรายการ
สี่โชโป
โปเช
เช
หวังว่าคุณผู้ชมจะชินกับเวลาใหม่ของเรานะครับ
ครับผม
เวลาอะไร
ทุกวันอาทิตย์
จ้า
อ่าทุกวันศุกร์ครับ
อาทิตย์ไม่มีไงครับ
ลบ
อ่าทุกวันเป็นรีรัน
อาทิตย์ไม่รีลาน
เอ
ครับ
อาทิตย์รีรันไงครับ
เลียน
ครับผม
สดทุกวันศุกร์
ครับผม
ครับผม
ห้าทุ่มถึงห้าทุ่มสองนาทีอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับรายการอะไรครับพี่สอง
รายการของเรานะครับท่าน ท่านจะได้เต็มอิ่มกันทุย
ครับผม
สองนาที
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
ครับผม
ถูก
แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเรามีรีรันนะครับสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนั่นเอง
ครับ
โอ้
ถูก
เสื้อสวยๆแบบนี้
ครับผม
ยังไง
อยากได้เราไม่ขาย
ทำยังไงถึงจะได้
อ่า
แต่เราให้คุณโทรเข้ามาครับครับผมที่เบอร์นี้ครับ
ครับผม ครับ
นี่นะครับ โทรเข้ามาตอนนี้
อ่า
ใครจะนั่งรับโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ครับ
ดึกดื่นขนาดนี้
ครับ
ฝากเสียงหวานๆเพราะๆของคุณไว้
ครับผม
ครับผม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
อ่า
อ่า
ทีมงานจะมาฟังแล้วก็บอกว่า
ว่า
ว่า
เออมีคนฝากด้วยเว้ย
เออ
เออ
ดีใจจังเลยแค่นี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
แล้วหยิบหู
เขาก็โทรกลับไปสิ
แล้วหยิบหูขึ้นมาใหม่
อ่า
อ่า
สวัสดีครับ
อ่า
อ่า
ผมชื่อปุ่นครับ
อ่า
อ่า
อยู่ทองผาภูมิ
อ่า
มาส่งได้ไหมครับ
อ่า
ทีมงานจะบอกเลยครับ
ว่า
ว่า
มึงเอกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
แล้วก็หยิบขึ้นมาใหม่
อ่า
ฮัลโหล
อ่า
ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อกี้เราล้อเล่นนะครับอ่าเสื้ออยากได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อยากได้
ครับ
อ่า
ครับ
อ่า
แค่นี้นะ
อ่า
อ้าว
วางครับ
พอกัน
สรุป
บริษัทนี้ติ๊งต้องทั้งบริษัทเลยใช่ไหม
สรุป
สรุปอดเลย
ได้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 ถ้าถ้าท่านอ่าหาที่โทรได้รอนี่
ครับผม ครับผม
ทองผาภูมิ
อ๋อ
ก็แจกนะ
ครับ
ครับผมก็
ครับผม
วานไปด้วยนะครับขอไซส์ใหญ่มา
อ่า
อ่ะน้องปุ่นโทรเข้ามาครับ
ให้ผมด้วยนะครับอะไรอีกแล้วเหรอ
โทรเข้ามาอีกแล้วเหรอ
ฮัลโหลปุ่นนะครับว่าไงครับ
ครับผม
ครับผม
ครับครับครับ
อ่า
แค่นี้นะฮะ
อ่า อ่า
โอ้ยพวกคุณไปล้อเล่นกับปุ่น
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ปุ่นก็เลยไปกวน กวนคนอื่นต่อเลยอ่ะ
เอาเหรอกดยังไงอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
ปุ่นขับรถไปครับผม
ครับผม
ครับผม
นะฮะแล้วก็ไปจอดที่ร้านยาง
อ่า
จอดร้านยางนะ
อ่าร้านยางบอกว่าเออช่างช่างช่าง
ครับ
อ่า
ปะยางหน่อย
อ่า
แปะยางหน่อย
อ่าล้อรั่วล้อรั่ว
อืม
อ่า
รั่ว
ยางก็ถามว่าล้อไหน
ล้อไหน
อ่า
ปุ่นตอบเลยครับ
ว่า
ว่า
ล้อเล่น <laughs>
มันไปเกี่ยวอะไรกันยังไงวะ
วันนี้เบรกแรกวันนี้วันนี้ช่วงแรกของเราเป็นอะไรครับ
ไอ้นี่นึกจะพูดอะไรก็พูด
ครับผม
ช่วงแรกเป็นล้อเล่น
อ๋อเล่นอ่ะ
สืบเนื่องมาจากว่าเดี๋ยวนี้นี่เป็นยุคที่การศัลยกรรมนี่เริ่มมาแรงมาก
เยอะมากครับ
ถูกเยอะ
ๆอ่ะผู้หญิงนี่ศัลยกรรมส่วนไหนกันได้บ้าง
ฮะ
โอ้โห
เออไม่
หนักๆเลยเยอะๆเลยจมูก
อาจมูก
จมูกถูกต้อง
จมูกนะฮะ
อ่า
รูนี่ไปทำให้บานขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อ
อ่า
แคบลง
อะไรหายใจหายใจได้เยอะขึ้นเหรอ
นี่จะเอาจะเอาไว้ จะไว้จอดรถหรือไงบานขนาดนั้น
ครับผม
เออ
อ๋อดั้งดั้งดั้ง
ดังดัง
จมูกก่อนครับ
ดัง
ครับผม
ดั้งนะฮะ
หลังจากนั้นกรีดตา
ดัง
อ๋อกรีดต
อ่า
กรีด
า
ครับ
ตาสอง
ตัด
ผม
ชั้น
ปากบน
อ่า
ปากบนหนาไป
ฉีดโบท็อกซ์
อ่า
ฉีดให้หน้าตึง
ให้คางแหลม
ให้คาง
อ่
อ่า
แหลม
า
เหลากาม
อ่
เล้า
อ๋อ
า
กาม
เหลากราม
ถอนฟัน
โอ้โห
ดัดฟันใหม่
ถอนฟันออกฟันน่าจะได้รูปหน้า
อ่า
ครับผม
ได้เล็กลง
แคะห
ครับผม
ู
อ่
แค่โ
อ่
าโกนห
ห
า
นวดโกนเคราในร้านตัดผม
อ่า
อ่า
นะฮะ
ครับ
การศัลยกรรมมีมากมายครับ
ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าอย่างผู้ชายอย่างเราเนี่ยตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยที่ที่เลยก็คือ
เออ
สเปคก็คือสาว
อ่า
ขาว
ใช่
อ่า
สวยห
อ่า
อ่า
มวย
อ่า
อ่า
อึ๋ม
เออเออครับ
เออ
ดัดฟัน
ผม
ดัดฟัน
ดัดฟัน
อ่าฟัน
ใส่แว่นตา
อ่า
อ่า ชุดนักเรียนอ่า
อ่า อ่าตอแหลอ่า
อ่า
อะไรครับ
ดอกจัน
อ่า
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่อะไร
อันนี้ไปโหลดเพลงโทรศัพท์ครับ
อ๋อ
อ๋อตกใจตกใจ
นี่คือสเปคของผู้ชาย
ครับผม ครับผม
อ่าครับผม
อ่าผู้ชายต้องชอบผู้หญิงหุ่นดี
ถูกต้อง
ถูก
ๆหุ่นดีๆเอว
อ่
เอวข้อสะโพกผ
คอดๆหน้าอกให
า
าย
ญ่ๆสะโพกผาย
เหมือนคนนี้เหมือนคนนี้เหมือนคนนี้
อ่า
ๆไหนฮะ
ไหนไหนไหน
อ๋อ แต่
ครับผม
ครับ
ผมจะบอกว่า
อ่
ว่า
วันนี้เราจะนำเสนอความสวยๆของผู้หญิงเนี่ยในมุมมองแปลกๆบ้าง
า
คือไงอ่ะ
คือแบบว่าสเปคแบบนี้ที่ผมพูดออกมาเนี่ยขาวสวยหมวยอึ๋มอะไรเงี้ย
เออ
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 อาจจะเป็นของคนโดยส่วนใหญ่
ทั่วไปทั่วไป
เออ
แต่ว่ามีคนบางกลุ่มเขาอาจจะไม่ชอบอย่างนี้
ทั่วไป ใช่
อ๋อ
เขาอาจจะชอบแบบอย่างนี้ก็ได้
แบบไหน
อ่า
ไม่ผิดไง
เออ
อ่า
มาดูแบบแรกกัน
แบบไหนอ่ะ
ยังไง
ดำดำ
สเปคแปลกๆใช่ไหม
เฮ้ย
ดำดำ
ดำดำ
ดูนะฮะ
แต่เซ็กซี่เซ็กซี่
นี่อ่ะ
ดำดำยาแก้ไอน้ำดำ
ไม่
ผิวสีน้ำผึ้งนี่
ดำดำ
โอ้นี่เลย
บิยองเซ่
บิยองเซ่โน
บิยองเซ่
เนี่ย
อ๋อเอออ๋อเอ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 อ
เออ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 
อะไรอะไรนะอะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
คนละเลยอันนั้นเจโร
อันนั้นเจโรนะเจโรอันนั้นรถตู้รถตู้
เนื้อไม่เอาเลย
เจโรอันนั้น
ถอยรถตู้ถอย
ล่าสุด Miss Universe ก็เป็นคนผิวดำนะครับ
ครับผม
ถูก
แองโกลา
นี่
แองโกลา
ไอ
อ่านี่ไง
เรากำลังลุ้นกันพอดีเลย
โคลัมเบียหลาเลย
นี่โคลัมเบียคนละประเทศ
ครับผม
ครับผม
แองโกลาอะไรล่ะ
นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้แองโกแองโ
โอ้แองโก
โอ
อ
ล
โอ
้
า
้
แองโกลา
นี่มันถนนลาดยางชัด
ครับผม
ครับผม
แองโกโล
เอลหรือนั่นน่ะเอลหรือนั่นน่ะฮะ
ครับนี่นะฮะก็คือเสน่ห์ของสาวผิวดำซึ่ง
ครับผม สวยนะ
ประเทศเราเนี่ยมีความผิดๆนะ
ต้องจับ
ทำไมครับ
ทำไม
เพราะว่าชอบไปแบบโฆษณาชอบแบบไปแบบ
ฮะ
ผิวขาวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
โทนเอเชียไงเราแล้วแก๊งเนี่ยโตมากับญี่ปุ่นล้วนๆอ่ะญี่ปุ่นก็ขาวอ่ะ
ใช่ป่ะ
ฮะดูมาแต่เด็กอ่ะฮะ โตมาก็
เราก็เลยมีอคติกับคนผิวดำเล็กน้อย
อันนี้เล็กน้อยนะ
เออ
ส่วนใหญ่ไม่ดูนะสมัยก่อน
เนี่ย
ม้วนม้วนคนผิวดำหายากหน่อย
นี่
เขาบอกว่าผิวดำเนี่ยบางทีก็ดูน่าค้นหาเหมือนกัน
ถูกถูกนะ
แล้วครับผม
นะฮะ
เซ็กซี่นะ
อ่า
แต่หายากหน่อยมันมืดมาก
ครับผม
ครับผมปิดไฟมองเห็นยิ้มเห็นฟัน
ฮะ อ่ะล่าสุดครับ
จ้า
ครับ
มีคนชอบสไตล์นี้เหมือนกันครับ
สไตล์ไหนครับ
ผอมๆไม่ชอบชอบเจ้าเนื้อ
อ๋อ
สเปค
ชอบแบบเจ้าเนื้อ
เป๊กเลย
จริงปะเนี่ย
นี่เป๊กเลยนะฮะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ล่าสุดไปจีบผู้หญิง
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ร้อยกว่าโล
เฮ้ยเดี๋ยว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 อันนั้นไม่เรียกอึมแล้วพี่
<laughs> เดี๋ยว ที่ดาช้างเดินมา ครับผม
อันนั้นเรื่องอะไร
อืด
อ๋อ
นี่สเปคเลยนะลิลลี่แอนเลน
เขาบอกว่า อ้วนสวยอวบดูดี
โอ
อ้าวโอ้
ย้
ย
นี่เห็นไหม
ไม่ไหวเลยนะ
ขวัญใจผมด้วยนะเมื่อกี้ลิลลี่อะไรผมชอบมาก
เขาบอกว่า
ไม่ไหวลิลลี่แอนเลนนะ
ผู้หญิงแบบนี้กอดแล้วจะรู้สึกอบอุ่น
ถูกต้อง
ครับผม
นะฮะ
ใช้คำเดียวสั้นๆเลย
นี่
ว่า
ว่า
ตั้ม
อ๋อตั้ง
ตำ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 
อั <laughs> นนั้นหลาย อันนั้นหลายอันนั้นหลายคำหลายคำ
ครับผม
ตั้ม
แม่
นี่
แล้วจะเป็นตามเขาเรียกว่าหลักเอ่อ
อะไร
เรียกหลักทางฟิสิกส์
ทำไมครับผม
คือ
ฮะ
ด้วยปริมาตรที่ค่อนข้างหนาแน่น
จ้า
แรงจะถูกไม่จะถูกส่งออกไปไม่หมด
นะ action เท่ากับ reaction
ถูกต้อง
ครับผมไม่ไม่จริงๆมันเป็น
ครับผม
ต้องการจะสื่ออะไรต้องการจะสื่ออะไร
เรื่อง
เปล่าครับผม
ต้องการจะสื่ออะไร
ต้องการบอกว่าเวลาเธอเดินเนี่ยเธอดูมั่นคง
<laughs>
<coughs> อ๋อ
นะครับแล้วก็ดูแบบสวยงามนะครับ
ไม่ไม่ มันเป็นเรื่องของอันนี้เป็นเป็นเป็นธรรมชาติเพราะบางคนก็
อ่าโอ้โห
โอ้อันนี้ไม่ใช่ละ
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
อ่าอันนี้ผมว่าเอาไปทำพวกโคขุนพลยางคำอะไรดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ได้เยอะ ติดมันเยอะเลย
ดูซ้ายดูซ้ายสุดนี่
ทำไมครับ
คน
ที่
คนซ้ายนี่กินได้ทั้งตำบลเลยนะครับถ้าเป็นหมูเนี่ย
ครับผม
ซ้ายสุดนี่เป็นเออเป็นแผนที่นะครับ
ยังไงอ่ะ
ตรงเข้ามาเจอแยกซ้ายขวา
อ่า
นะครับผมแยกซ้ายไปจะมีทางเลี้ยวบังคับเบี่ยงซ้าย
อ่า ตัวเป็นตัววาย
ครับผม
ตัว วาย
โอ้โห
นี่ถนนแตกด้วยนะครับแล้วเลนไหนนั้นนะ
ครับผมไม่รู้จะแตกลายงาจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องตั้งแต่ยุคเรเนซองส์อัน
โอ้
ครับผม
นี้เรียนศิลปะมา
เรียนมาครับรู้ครับ
ถูกต้องครับ
คือมันเป็นเรื่องของผู้หญิงสวยยุคนั้นเขาเรียกว่าเป็นแม่พันธุ์
ถูก
ครับ
อ่า
ต้องครับ
อบอวบอึมอึม
แต่ว่ายุคเรอซองก็ไม่ขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นเอ่อยุคข้าวยากหมากถูก
จ้ะ
ครับผม
กินกันเละเทะเลย
<laughs> ถูก ครับ
ต่อมาครับ
ครับ
จ้ะ
เขาบอกว่าเอ่อต่อมาเนี่ยผู้
ผม
อ่า
หญิงสไตล์คนไทยชอบเลยคือตอนนี้คือหมวยหมวย
ยังไง
อ่
หมวยหมวย
แล้วก็มีเอ่อสไตล์หน้าคมสไตล์แขก
า
อ๋อเหรอเหรอ
อืม
จมูกโด่งคิ้วเข้มสวยโดดเด่นนี
อ่
นี่ส
่
า
ไตล์แบบว่า
ครับผมผิวพม่าในตาแขก
ครับ
ครับ
นี
ผม
ผม่
ผิวผแมก
ในตาม่า
เฮ้ย
เออ
ฮะ
ครับผม
โอ้
ผิวพม่าเนี่ย
สองคนนี้นี่
นี
นี่ครับมิสอินเดีย
่
ไอ้
โคลัมเบีย
ไอ
อ๋อ
้
ครับผม
คือพวกสาวแถวแถวแขกนี่ก็จะเป็นประเทศไทยก็มีพิง
ตา
นี่
กี้นะคุณพิงกี้นะ
สวยตาสวยตาสวย
นี่ค่ะ นี่น้องหยาด
เออ
ย
จมูกจมูกเห็น
คุณหยาด
า
ไหมจมูกเขาจะแบบว่า
ครับผม
อันนี้อ่า
นะ อันนี้อะไรอ่ะ
มีรูปรอย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อแต่นั่น
ใครนะ
ใช่ครับ
เจโลเจโล
อ่า
ไม่รู้มั่วไป
นะฮะก็เป็นสาว
นี่
ครับ
สไตล์แขก
อัลบั้มไหน
ครับผม
ไปรถตู้
นะฮะซึ่งผมก็ชอบสไตล์นี้เหมือนกันนะ
นี
เอ่๊ะ
โอ้ยนี่สวยนี่สวย
แจ่มเลยอ่ะ
โอ
นี
นี่
่
้
ดูตานะ
ย
แขกๆก็น่ารัก
น่ารัก
จมูกนะจมูก
นะฮะ
แขกเนี่ยเขามีเสน่ห์ตรงคิ้วตรงตาเขาตรงจมูก
ครับ
อ่า
อะไรเงี้ย
ต่อไปครับ
ครับผม
จ้า
มาดูสาวเท่ๆกันบ้าง
แบบไหนอะสาว
สาวเท่เหรอ
แบบเท่ๆนี่ไงออกแนวทอมบอย
เท่
ทอมบอย
อ๋อ
ๆนี่คือผมชอบผู้หญิงแบบนี้นะ
อ้าวเหรอเหรอ
อ๋อ รู้สึกคุณ
สั้นๆผม
เดี๋ยว
รู้สึกเดี๋ยวนะ
นายก็ชอบหมดอ่ะ
รู้สึกเออคุณชอบทุกแบบเลยนะครับมึง
ชอบมีชอบสองสเปค
แขกเขิกอะไรนายก็บอกนายก็บอกตาสวยอ่ะ
เอาว่า ขอให้มันเป็นผู้หญิงแล้วครับ
ครับผม
ครับผม
นี่สาวเท่นี่ฟักแฟงฟักแฟง
นี่
อ่า
น้องแฟง
ฟักแฟงนะฮะ
เออนี่
นี
เอ
่
ทอมบอยโอ้ยขาวขาว
สาวเท่สาวเท่
นี่
ก็ออกเท่ๆไปมีสไตล์นะฮะ
นี่เพียวเพียว
ครับผม
ครับผม
ธรรมะทแมง
แฟชั่นแฟชั่นหน่อย
ครับผม
สวยแบบดุดัน
เอ
อ่า
อเสียงแหบแหบหน่อย
นี่
นี
เ
เฮ้
่
อ
ยฮะฮะเพื่อนฮะ
อ่า
อ่า
เที่ยวมาฮะเอ
เอ๊ นี่เป็น อาร์ ซี เอ
ถ้าตามหลักเลยต้องมีหมวกเป๋ๆด้วย
อ่า
โอ้เป๋เป๋
ใส่เสื้อมีพับแขน
พับแขนเสื้อสก๊อตพับแขน
แล้วมีริ้วล้อสองตัว
อ่า
อ่า
พ่อขัดปืนอยู่บนบันไดบ้าน
อ่า
อ่า
ลูกสาวกำนัน
เป็นลูกซะ
ดูละครมาก
ครับผม
ครับผม
และต่อมาครับ
ฝรั่ง
ครับ
ไม่ว่าชนชาติใดในโลกคุณรู้หรือไม่ว่า
ครับ
ว่า
ว่า
เป็นสาวใดที่ดูแล้ว
เออ
คนจะชอบมาก
นั่นแบบไหนอ่ะแบบไหนอ่ะ
เหลือเกิน นั่นคือนี่แหละครับสาวใส่แว่นครับผม
อืม
ดูแล้วมีเสน่ห์
มัน
ดูแบบ
ครับ
ดูเหมือนว่าเด็กด
โอ้โห
ี
โอ้โห
เอาอันนี้ไม่เกี่ยวกับแว่นเปล่า
แว่นฮะ
แว่นนะดูที่แว่นนะ
แว่นครับ
สาบานเลยว่าดูแว่น
อันนั้นเป็นแว่นอ่ะ
โอเคสาบาน
แว่นเลนหนา
อันนี้แว่นเลเลตูม
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เลแบนอันนี้ตูมจริง
เลแบนเลแบน เลตูม
อันนี้ตูมจริง
โอ
โอ้โห
โอ้ไม่ต้องใส่แว่น
้
มันเชิง
เออเดี๋ยวนะฮะน่าจะเป็นแว่นสามมิตินะครับ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ทะลุจอออกมาเลย
ครับ
นะครับ
โอ้
อ่
นี่ไง
เอาคนนี้ดังคนนี้
า
เนี่ย
ดัง
เออยู่แล้วก็เอลลี่นะครับเอลลี่ทหารใช่ครับ
ผมชอบมากเลยเฮ้ยนี่เอลี่ทานฮาป่ะ ใช่ป่ะเวียดนามใช่ไหม
ถูกต้องคร
เวียดนามสาวเวียดน
เจัอตัว
บ
าม
จริงมาแล้ว
อ่
เอาเหรอเหรอ
ไม่อยากจะคุย
า
เป็นไง
แล้วเป็นไง
ในนี้ดีกว่าเยอะเลย
เออ
ตัวจริงแปลกๆอ่ะ
อ่านะครับ
เอาเหรอเหรอ
เออนะฮะ
แหมรูปหล่อ ไปว่าคนโน้นคนนี้
กดไลค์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 เออ
นะ นะ นี่เขาแรกดังแบบว่าดัง
ว่า
เออใช่
ดังมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวจริงตัวจริงหน้าแปลกๆ
ตัวจริง
เออ
แปลกๆอ่ะ
อ่า
แล้ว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 ไง
ไม่ค่อยชอบอ่ะ
ไม่ไม่ตอนเจอตอนเจอตัวจริงไม่ดูหน้าเลย
แล้วไง อ๋อ
เอาเหรอดูอะไรครับ
หน้าแปลกๆนะ
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทำไมไม่มีหน้าตา
ไม่ใช่ละ
ว่าอะไร
จมูก
เออ
ไม่เอ่ย
ครับผม
เลยไม่เห็นหน้าเท่าไหร่
มองปุ๊บเจอสะดือเลย
ใสเชียวใช่ไหมใสเชียวใช่ไหม
เออนะฮะ
ครับผมโอ
โอ้
โอ้
ย้ ไม่เกี่ยวกับแว่นนะ
เฉยๆอะแปลกๆอะ
คือไม่
แปลกๆนะ
คือไม่ใส่แว่นก็ค่าเท่ากัน
ไม่เป็นไรไม่
เออ
แต่ใส่แว่นอะ
เป็นไร
หาประเด็นมาอย่างนั้นแหละ
แต่ชอบสาวใส่แว่น
ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็อยากจะบอกไว้ว่าเออสาวๆในโลกนี้ก็มีอีกหลายเรียกว่าโอ
ครับผม โอ้้ย
ย
อื
แว่นใหญ่แว่นใหญ่
อ๋อแว่นใหญ่
ให้ดูเห็นหน้า
อ๋อเห็นหน้า
เห็นหน้าเพี้ยนชมพู
จะบอกว่าเออสาวๆใน
หยุดงานเป็นเดือนอะ
ครับผม
โลกนี้ก็ยังมีแบบว่า
จริงนะ
จริง
อีกหลายแนวหลายสไตล์
ครับผม
นะฮะหนุ่มๆก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกกันอยู่แบบเดียว
ลบไหมเหรอ
อ่
อ๋อ
ก็คิดว่าหนุ่มๆคงมีหลักการเลือกคู่ครองของตัวเองแหละ
า แต่เมื่อกี้นี้ภาษาพวกผมเนี่ยจะมีศัพท์เลย
อะไรอ่ะ
ทำอะไร
จะมีศัพท์ไว้เลยถ้าเกิดชุดหลังสุดเนี่ย
อ่า
ครับ
เราไม่เรียกว่าหน้าทนุถนอม
เรียกว่าอะไร
เรียกว่า
หน้าขยี้
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร
พวกคุณพักก่อนดีกว่าครับ
ครับผม
คุณนอนพักเลยครับ
อันนี้จริงจังอ่ะนี่จริงจังเรื่องแบบฮะ
โอเคครับเดี๋ยวผมเรียก
ฮะ
เออ
จริงจังเนี่ยเดี๋ยวรีบอัดเสร็จปุ๊บก็กลับคอนโด
มือขวา มือเอาเหรอครับแล้วทำไงต่อครับ
สองสี่ห้าแล้วก็แผ่นดินไหว
ครับผมเขาเรียกเขาเรียกว่าขยี้ขยี้
อะไร โอ้ยไม่มี
ครับผม
ภาพยนตร์เรื่องขยี้สองสี่ห้า
อ่ะ อ่า
นี่ พูดถึงเรื่องแผ่นดินไหว
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ
เอาผม ฮะช่วงหน้าช่วงแผ่นดินไหวเหรอ
ครับ ครับผม
จริงเหรอ